กลับมาแล้วกับพี่ทนายช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่พิเศษสุดๆนะคะ ใครพลาดต้องบอกว่าคุณจะพลาดในเรื่องราวของความขาวกระจ่างใสไปอย่างแน่นอน วันนี้สาวสวยคนนี้คุณผู้ชมคะคุณเขาเคยประสบปัญหาผิวมาก่อนค่ะ ทั้งดำทั้งด่าง ทั้งดูไม่สวยทั้งดูแย่ อยู่มาวันหนึ่งนะคะเขาสวยขึ้นมาได้และเรียกได้ว่าสวยระดับโลกเลยทีเดียวนะคะต้อนรับเขาเลยดีกว่าค่ะสาวฟิล์มมิสทิฟฟานี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี
วันนี้ก็อยู่กับพวกเราสามสาวแสนสวยมากๆค่ะ
่ สามสาวแสนสวยมากๆค่ะนี่ถ้าผิวไม่ดีอย่างพี่
เออ
เออ
ปีบางทีพูดเราพูดไม่เต็มปาก
ใช่นะวันนี้ใครที่อยากจะเป็นสามสาวแสนสวยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
มากๆด้วยดังนั้นวันนี้
อืม
ค่ะ
ใครที่อยากขาวอยากใสอยากสวย
อืม
อยากจะมีผิวพรรณที่ดี เห็นคนนู้นคนนี้เขามีผิวพรรณขาวใส
ค่ะ อืม
จ้ะ
เห็นคนนั้นเขารู้สึกว่าสวยขึ้น เห็นคนนู้นเขายิ่งสวยขึ้นทุกวัน
ค่ะ อยู่ไกลๆก็ยังเห็นออร่าของเขา
เออ
มีออร่า
แล้วทำไมเรามันยิ่งแย่ทุก
เลย
ใช่เพราะว่าเขามี
วัน
อ่า
ความลับแต่ละคนจะมีความลับแตกแตกต่างกัน
ค่ะ
แต่ทุกวันนี้นะ
อืม
ไปค้นกระเป๋าใครก็เจอแต่ White Secret
นี
เออ
่
ตัวเนี้ย
ไว้ซีเครต
เครด
มาไม่ใช่ไม่ใช่
White Secret จริงๆ
เออเออ
เออ
นะ
ค่ะ
White Secret
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ว้าวว้าว White Secret
อ่ะลองเพลงก่อน
เออเรา
เออ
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 ไม่จริงๆ เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นเคล็ดลับความขาวกระจ่างใสอมชมพู
ค่ะ
มีออร่าเปล่งประกายจากภายในสู่ภายนอก
โอ
อืม
ขนาดผิวผู้ชายอย่างน้องฟิล์มทิฟฟานี่
้ ค่ะ
ยังขาวใสได้ ช่วงนี้มีประกวดนางงามเยอะ
เยอะเยอะ
อืม
คนโทรมาสั่ง White Secret ที่มาจะไปประกวดนางงามเนี่ยมีมิสไทยแลนด์เวิลด์
ค่ะ
อืม
โอ้
มีมิสแกรนด์ช่อง
ค่ะ
โอ
เจ็ดนะคะ
้
เดี๋ยววันที่สิบเก้า
หลายเวทีเลย
วันที่ สิบเก้า มีนาก็มีการแถลงข่าวมิสทิฟฟานี่แล้ว
อ๋อ
โอ้โห
ทั้งสาวไทย
ค่ะ
สาวเทียมสาว
ค่ะ
ค่ะ
แท้
นี่
เยอะแยะมากมายนะคะ ที่โทรศัพท์มาสั่งที่เบอร์
เออ
ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง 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 และ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง แปด แปด
ค่ะ
เพราะเขาอยากขาวอยากใส
อืม
ค่ะ
ยังไม่รวมกลุ่มคนที่เป็นแม่บ้าน
อ่ะ
ค่ะ
คนทำงานราชการที่อยากสวยอยากใสโดดเด่นอยากจะแบบว่าให้ฝ้ากระหายอยากจะให้ตีนกาแลดูจางลง
เออ ค่ะ
ทำยังไง
อยากจะให้ผิวนุ่มเนียนกระชับเหมือนผิวเด็ก และอยากให้ขาวใส
อืม อ่ะ
บอกลาความดำคล้ำตั้งแต่กรรมพันธุ์กับดำคล้ำดำคล้ำตั้งแต่กำเนิดและดำคล้ำจากการโดนแสงแดด
กรรมพันธุ์
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้คุณสามารถขาวใสได้ สอง เบอร์โทรศัพท์นี้จดไว้ก่อนนะคะ
อ่ะ
และอย่าฟังเพลิน เพราะคุณโทรมาช้าเกิน สามสิบ สาย หนึ่งเลยโปรโมชั่นพิเศษไม่ได้
ไม่ได้แน่นอน
ในราคาที่พิเศษที่สุดเฉพาะรายการ Hit on Air
อ่า
นี่
คือ
มา
อ่ะรีบกดโทรก่อนเลย
ต้องเท้าความนิดนึงคืออย่างคนเราเนี่ยจะมีความใฝ่ฝันที่แตกต่างกัน
ค่ะ อืมจ้ะ
คือตัวฟิล์มเองฟิล์มไม่ได้เกิดมาสวย ฟิล์มไม่ได้เกิดมาใส
อืม
ไม่ได้เกิดมาขาวแบบนี้
อืม
ค่ะ
นะคะ ถ้าฟิล์มเกิดมาขาวแบบนี้ฟิล์มคงจะไม่มีแรงบันดาลใจ แต่แต่ก่อนดำแบบนี้ อันนี้คือรูปฟิล์มจริงๆสาบานเลยเป็นคือรูปฟิล์มจริง
นี่
ๆ
อันนี้ตอนโอ้โห
นะคะไม่มีการ retouch
ดำมาก
จริงๆตอนนี้ผิวต้องดีนะเพราะว่ากำลังแบบ
ผิว
เด็กบออ๋อ
ว่าโต
เอ่อกำลังโตกำลัง
อ๋อ
glow เลยแต่ที่จริง
กำลังกินกำลังนอนอะไรแบบนี้นะคะ
แต่ที่จริงเงินแก้ว
ค่ะ
เออ
คือแย่มากเลย ผิวเนี่ยคือตรงตรงคอช่วงคอช่วงแผงอกช่วง
แก่นะ
ค่ะ
แขนช่วงหน้าเนี่ยดำทั้งตัว
ดำ อืม
เออ
ก้นนี่ไม่ต้องสืบเลยค่ะ อุบาทด้วยลายด้วย
ค่ะ
โอ
เอ้
นะคะทั้ง
้
ย
ตัวเนี่ยแย่มากนะคะ
จ้ะ
แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยไวท์ซีคริทเปลี่ยนแปลงจากเด็กคนหนึ่ง ที่เป็นเด็กบ้านนอก
ค่ะ
อืม
อืม
ไม่สวยแต่มีแรงบันดาลใจที่อยากจะสวยพอมาเจอ White Secret ขาวขึ้นสวยขึ้น
ค่ะ เออ
ตอนนี้ผู้ชายกัดตูดทุกวันเลย
เออ
นี่
ว้า
นะคะเพราะว่าก้น
มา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 
เออ เพราะก้นมันนิ่มมัน
เออ
เฮ้ยอิจฉาจัง
นุ่มน่าสัมผัสจริงๆนะใครที่ผิวดีอ่ะเขาจะเวลาเราอยู่ใกล้ใครเนี่ยมันมันดู
เออ
happy
ใช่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 
ค่ะ
สังเกตไหมว่าใครที่ผิวดำหมองคล้ำหรือว่าผิวรู้สึกไม่สะอาดเนี่ยนะคะเวลาไปอยู่ใกล้ใครเขาก็จะแบบเหยียด
อืม ค่ะ เออเออเออ
นั้นมันคงจะไม่เกิดที่สหรัฐอเมริกาที่มีการเหยียดสีผิวตั้งแต่สมัยก่อน
เออถูกต้อง
เออ
นะถูกไหมมัน
ใช่
ค่ะ
มีมันมามีมาตั้งนานแล้วนะคะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้เหยียดหรอกสีผิวแต่ด้วยความรู้สึก
อืม ค่ะ
ค่ะ
อย่างคนดำเนี่ยจะจะ
อืม
แม้บางทีจะสะอาด
มันมีงาน
เออ
อาบน้ำแล้วอาบน้ำอีก
งานการหลายอย่างนะคะที่คนดำไม่สามารถที่ทำงานได้หรือทำได้ก็ไม่
ค่ะ เอานางงามเนี่ยประกวดไม่ค่อยได้แล้ว
เออนางงาม ก็ต้องขาว
อ่า
เออ
ค่ะ
แอร์โฮสเตสเนี่ยอาชีพ
ค่ะ
เออ
อาชีพ
อาชีพสวยๆงามๆอาชีพอยู่เบื้องบน
อาชีพสวยๆงาม
ที่ดิฉันทำมาทุกอย่างเนี่ย
น่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับความขาวทั้งนั้น
ๆหมดเลย
ทั้งนั้นเลย
เออ
อืม
ผิวนี่สำคัญมากคนดำเนี่ยเวลาไปไหนเนี่ยนะคะจะมีปัญหาในเรื่องของการสมัครงานในเรื่องของความรักในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะปีนี้เนี่ยเป็นปีแห่งออร่า
ทุกอย่าง
อืม
เป็นปีงู
ค่ะ
ค่ะ
งูเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์ของเขาคือความสวยของเกล็ดของลวดลาย
อ
เอือ
ม
ดังนั้นเนี่ยใครที่ในปีนี้มีมีมีหมอดูหลายคนที่บอกว่าถ้าผิวขาวออร่า
ค่ะ
จะมีการเงินการงานที่ดี
เอ
อ๋
ขึ้น เพราะว่าเป็นปี
อ
อ
ทองของคนผิวขาว
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้ใครอยากจะขาวใสนะคะอย่าลืมนะ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง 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 และ ศูนย์สอง
ค่ะ
สี่ ห้า สอง เก้า สอง แปด แปด นะคะ
อืม
ความมหัศจรรย์คือมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ฟิล์มเองเนี่ยเจ็ดวันเอง
ฮะ
ก่อนประกวดทิฟฟานี่เขาจะมีการเก็บตัวใช่
เจ็ดวันเนี่ยพี่
เจ็ดวัน
ไหม
พี่น้องฟิล์มกินตัวนี้ไปปั๊บ
อ่ะ ใช่ค่ะพี่เจเอ็มคือเจ็ดวันเนี่ยน้องฟิล์มทานปุ๊บเนี่ยเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงตอนช่วงเก็บตัวจากคนที่
อุ้ย ค่ะ
อ่า
ดำมาก
อ่า
จ้า
มาผิวขาวใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
เฮ้ย เร็วมาก
คือฟิล์มเก็บตัวแค่เจ็ดวัน
เจ็ด
เออ
แต่อย่างพี่แตงเก็บตัวร้อยวัน
วัน ค่ะ
เออแล้วก็เผาเลยเออ
นะคะแล้วเผาเลยนะคะเพราะตัวนี้เขาทำงานดีเขาไม่ไป
กด
เออ
อย่า
เออ
มา
ไอ้อะ
เออ
มาวันนี้มา
ก่อน
คือหลายผลิตภัณฑ์เนี่ยไปกดเม็ดสีกด
ก่อน
นี่
กดกดให้
นิสัยไม่ดี
ใช่คือ
เออ
ไปกดเขา
หลายผลิตภัณฑ์ไปกดเม็ดสี
เออ
เออ
ให้เม็ดสีดำเนี่ยทำงานไม่ได้ชั่วคราวนะคะสังเกตไหมเวลากดเนี่ยพอพักพัก
ค่ะ
พักนึงเนี่ย
อ่า
พอคุณหยุดทาน
อ่ะ
มันจะกลับมาดำอีก
ค่ะ
เออ
แต่ตัว White Secret Plus ไม่ได้ไปกด
อืม
แต่ไปบำรุงและกระตุ้นการทำงานของเม็ดสีที่มีความขาว
ค่ะ ไป
อ๋
ใส
ปรับไปเปลี่ยนเลย
เม็ดสีมี
อ
โดยตรง
สีดำแดง
จ้า
ดำแดงหมองคล้ำหรือเม็ดสีที่ตายจะอยู่ในเซลล์เดียวกัน
อ่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขาวใสอมชมพูนะคะจะอยู่ทางนี้
อืม
อืม
จะปรับเปลี่ยนให้ดำแดงเนี่ยให้กลายมาเป็นขาวอมชมพู
ค่ะ เออ
หูทำได้เหรอดำแดงมันเป็นแบบนี้เลยนะคุณ
อ๋อ เออ
นี
ฟิล์ม
เนี่ยเออเนี่ยดำแดงเนี่ยเนี่ย
อัน่นี้คือดำแดงดำแดง
อ่ะ
ค่ะ
ดำเหมือนดำลูกลังอะค่ะ
จ้า
ผิวเคลอะผิวดำดำแดงคือดำแบบนี้นะคะคุณผู้ชมดูนะสีผิวนะคะคนเรามีตั้งแต่สีผิวที่อยู่ชั้นบนที่เห็นคือสีผิวออกอมเหลือง
ค่ะ
ดำอมเหลืองจนถึงข้างล่างก้นล่างสุดคือดำแดงเข้ม
อ๋
โอ้โ
เป็นสีน้ำตาล
อมันอยู่
ห
เข้มเลยอ่ะแล้วคุณผู้ชมดูนะคะ
ภายใน
สีในแก้วใบนี้ที่เป็นสีผิวของคนที่ดำคล้ำ
ค่ะ
จะปรับเปลี่ยนมาเป็นขาวแบบนี้ได้ไหม
เออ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 
โอ้โห
แต่อย่าเอาขาวแบบซีดๆขาวแบบเหมือนผ
ยาก ต้องใช้ตัวช่วยีเลย
ยังไงคะ
จ้ะ
White Secret เขาเป็นกลูตาไทโอนแบบคริสตัล
นี่เจ้าเดียวเจ้าแรกด้วย
นี่เจ้าเดียวเจ้าแรกที่ใช้กลูตาไทโอนชนิดใหม่ล่าสุดของโลกนะคะ
ค่ะ อืม
เป็นแบบผลึกแบบนี้
ค่ะ
ดูดซึมได้เร็ว ดูดซึมได้ไว ที่สำคัญคือปลอดภัยไม่มีการก่อเป็นสารมะเร็งเกิดขึ้น
อ่ะ ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะ ข้างในจะเป็นกลูตาไทโอนแบบคริสตัลคือจะเป็นวิงวิง แล้วฟิล์มขออนุญาตใส่นิดเดียวเอง ใส่แค่เศษหนึ่งส่วนหกนะคะอ่ะตักบอกข่อยคืน
จากไม่ค่อย
บ่ค่อยขึ้นบ่
เอ่อบอกข่อยคืนอ่ะ
เออเออ
อ่า
ตักบอกข่อยคืนอ่าได้แล้วคืน
อ่า
นี่
แล้วนะคะ
เออ
ใส่แค่นี้เองนะคะ
เดี๋ยวดูกันนิดนึงนะคะพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
เดี๋ยวศีสาธิตให้เบิง
คนอีสานบ่นี่
บอไอ้ใช่จ้าแม่นแล้ว อ่ะดูเด้อหนึ่งสองสาม
ปึ๊บ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ว้
ว้า
ว้าว
ยไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อแค่นี้มันก็
าว
Amazing Thailand ตัว
ขาวได้
เออ
ขาวใสคุณผู้ชม
เฮ้ย
ขาวโอรสเอแลนด์แล้วดูตรงนี้เด้อค่ะอ่ะ
ไอโรนไอแลนด์
ขาวแบบนี้
อ่ะ
ขาวอมชมพูทั่วเรือนร่าง
แล้วขาวเท่ากับสีผิวพี่ฟิล์มเลย
ค่ะ
ใช่เนี่ย
น้องฟิล์มเลย
เออ
เนี่ยจุงเบย
จุงเบย
นี่
ขาวจุงเบย
ค่ะ
ขาวแบบนี้ขาวใสมีออร่าได้
ค่ะ
ค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมนะคะ ดูฟิล์มเป็นตัวอย่าง ฟิล์มเองไม่ได้เกิดมาโชคดีเหมือนพี่แตงพี่เชเอมที่
อืม
อืม
เกิดมามีฮอร์โมน มีความเป็นหญิง
ค่ะ
มีความ
เออเออ
อ่า
สวยตัวของน้องฟิล์มเองเนี่ยเป็นสาวประเภทสอง
เออ ผิวต้องการแบบผิวผู้ชายอ่ะ
เป็นกระเท ยโอ้เป็นกระเทยแล้วกล้า
อืม
แล้วเป็นคนไม่มีฮอร์โมน
ค่ะ
ตัดออก
อืม
สังเกตไหมว่าคนวัยทองหรือคนไม่มีฮอร์โมนเนี่ย
ด้วย
ค่ะ
เขาจะมีผิวพรรณที่หยาบกร้านแล้วก็เริ่ม
ถูกต้อง
เหี่ยวง่าย
เสื่อมโทรม คออะไรเงี้ย หรือว่า
เออ
เออ
อะไรเงี้ย
ฝ้ากระต้องขึ้นง่าย
ใช่ ฟิล์มเนี่ยผ่าตัดแปลงเพศมาสามปีสี่ปีแล้วนะคะ
อ่ะสี่ปีแล้วเต็ม
สามสี่ปีแล้ว
ค่ะ
แต่ดูผิวนะคะ
ยังสดชื่น
ยังเป็นผู้หญิง
เปล่งปลั่ง
ยังสดใส
เปล่งปลั่ง
สดใส เพราะว่าในนี้นอกจากจะมีอะกลูตาไทโอนสกัดเย็นแล้วยังมีสารสกัดจากเมล็ดองุ่น
เออ ค่ะ
นะคะ ช่วยการต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้เราไม่แก่
อืม
มีสารสกัดจากเปลือกสนเรื่อง
ค่ะ
ฝ้ากระจุดด่างดำ
อืม
อืม
มีวิตามินซีนะคะ ดูแลผิวพรรณให้ขาวกระจ่างใสอมชมพู
ค่ะ
และยังมีคอลลาเจน
โน
ซึ่งเป็นคอลลาเจนจากฝรั่งเศสแบบ
อ่ะ
ค่ะ
hydrolyzed คือคุณผู้ชมทานไปเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ความความลับที่ที่ไม่เคยมีมาก่อน คือ
อืม
ค่ะ
สีผิวจะมีการเปลี่ยนแปลง
เออ
รูปร่างของคุณที่เคยแบบว่ารู้สึกว่าเคยบวม
ค่ะ
เคยบวมน้ำนะคะ จากการที่แบบทานแป้งทาน
อ่า
เออ
อะไรจากผลิตภัณฑ์หลายอย่างเนี่ยใส่แป้ง
มันอ้วนอ่ะดูอ้วนดูบวม
ผลิตภัณฑ์ความขาวเนี่ยบางทีใส่แป้ง
อืม
ค่ะ
แทนกลูต้า
อ่
ค่ะ
เพราะกลูต้ามันจะเป็นผงขาวแป้งก็
า ค่ะ
อืม
เป็นผงสีขาว
ค่ะค่ะ
ขาว
แต่ของเราไม่ได้ใส่แป้งแต่ใส่เป็นกลูตาไทโอนแบบคริสตัลส่วนสีน้ำตาล
เออ เป็นสีน้ำตาล อืม
อ๋อ
เนี่ยเป็นสารสกัดจากเปลือกสน
โอ
เป็นสารสกัด้จากเมล็ดองุ่นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้จะช่วยเรื่องการไปดูแลกระตุ้นเซลล์ผิวให้ขาวใสได้
อ่า
นะคะ หลายคนหมดเงินไปเยอะนะคะ ไปฉีด ไปลอกนะคะ
ค่ะ
ไปกัด อ่ะฟังก่อน
ค่ะ
ฉีดกลูต้า
อืม
อนาคต
ค่ะ
เป็นมะเร็งในเม็ดเลือด
โอ
แล้วก็ดำด้วยพอ
้
อ่ะกลับมาดำอีกเมื่อหยุดฉีด
หยุดฉีด ค่ะ
สอง กินกลูต้าในอินเทอร์เน็ตที่เป็นพวกน้ำมันและไม่ได้รับอย.
โอ้โห
ค่ะ
อนาคตเป็นมะเร็งในตับ
ดับวูบ
ลำไส้ก็อาจจะเป็นไปได้อีก
อ่ะ สามนะคะการลอกผิว
ค่ะ
อ่ะ
เออ
โดนแดดอนาคตเป็นมะเร็งที่
ผิวหนัง
ผิวหนัง
ใช่
โอ้โห
อืม
คือมะเร็งเป็นมะเร็งมะเร็งตลอดเลยดังนั้นน่ากลัวแต่
มันเล็งทั้งนั้นเลย
White Secret กินวันนี้อนาคต
ค่ะ ข
ผิวสว
ขาว
าวเออ
ยขาวกระจ่างใสมีออร่าและไม่มีผลข้างเคียงไม่ทำให้อ้วนขึ้นด้วย
ค่ะ โอ้โ
อืม
นะคะ
ห
นี่แหละคือความมหัศจรรย์อยากขาวอยากสวยอยากใสนะคะใครที่เป็นฝ้ากระเดี๋ยวมีรูปให้ดูด้วยรวมถึง
ค่ะ
ฟิล์มก็เป็นตัวแทนประเทศไทยนะคะเอาผิวใสผิวสวยเนี่ยไปให้ชาวต่างชาติได้ดู
เออนางงาม
อ่า
ในฐานะเมียงู
โลกนะ เนอะนางงาม
เขาบอกเมียงู
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
โลก
เขาบอก Amazing มากนี่
อ่า Amazing นะคะเนี่ยสาวประเภทสองไทยยังสวยไม่แพ้ชาติใดในโลก
โอ้โห
ค่ะ
ค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมที่เป็นคนไทยก็ต้องสวยเหมือนฟิล์ม
นี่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 
ฟิล์มไม่ใช่คนเสพติดศัลยกรรมนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะทั้งตัวเนี่ยทำมาไม่เยอะหรอกแต่ว่าเสพติดความสวย
ค่ะ
อ๋อ
ต้องการให้ตัวเองสวย
ไม่อยากแก่ไม่อยากดำ
เชื่อเลย ใครที่ไปศัลยกรรมเป็นร้อยร้อยครั้ง
เออ
ค่ะ
ทำหน้าทำนมทำจิ๋มทำนู่นทำนี่
อ่ะ
อ่ะ
ทำไปให้ตายแต่ถ้าผิวดำเนี่ยคุณก็ไม่สวย
ค่ะ
เอ
ขึ้น
เออจริงจริงจริง
นะคะเคล็ดลับของเราแค่ขาวก็สวยแล้วเป๊ะ
อ
ค่ะ
แล้วนะคะ
อ่ะ
วันนี้มีโปรโมชั่น
ไหนโปรโมชั่นไหนว่าแรงฮิตออนแอร์เป็นยังไงน้องฟิล์ม
คือแรงมากแรงต้องแรงในที่นี้คือแรงต้องพิเศษแบบราคาถูก
ค่ะ อืม
ถูกแบบแรงๆนะ
อ่า
อ่ะ
คะไม่ใช่แพงนะคะ
ค่ะ
คือถ้าไปขายตามข้างนอกเนี่ยกล่องนึงเนี่ยประมาณหกร้อยกว่าบาทเลย
อืม
หกร้อยกว่าบาทแต่วันนี้
ก็ถือว่าถูกแล้วนะ
แต่มันก็ถูกนะมีมีมีกี่แคปซูลนะคะหนึ่งกล่องสามสิบทานวันละหนึ่ง
ใช่ มีสามสิบค่ะ นะคะทานวันละหนึ่งแคปซูลมีอย.ด้วยมี
อ่ะ
จี เอ็ม พี มี ไอ เอส โอ มีฮาลาล
รับรองเรียบร้อย
นี
สี่กล่องนี้นะคะขอให้เฉพาะสามสิบสายแรก
่ ค่ะ
ในรายการ
ค่ะ
Hit on Air เท่านั้นที่อยากจะมีผิวขาวแบบน้องฟิล์ม
เฟนนี
Tiffany
่
นี่เอ
Universe นะคะ
เอ
อ
อ
สี่กล่องเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ว้า
โอ้
ย
ย
ไม่ถึงสองพัน
เหมือนจะโกหกนะแต่ว่า
ไม่
เรื่อง
เอา
โกหก
จริง
มาให้จริง
เออ
วันนี้ไม่โกหกขาวจริงกินจริง
ๆโอ้โห
ค่ะ
ได้แบบนี้จริงๆ
ค่ะ อ่า
ด้วย White Secret ทานมาสองปีแล้ว
สองปีแล้วค่ะ
นะคะทานมาสองปีแล้ว
อ่า
อืม
White Secret อยู่มาห้าปีแล้วนะคะเป็นพรีเซนเตอร์มาสองปีแล้วนะคะ
ค่ะ สองปียังได้ขนาดนี้นะจริงๆอ๋อ
ใช่แล้วขาวใสสวยทานจริงๆดีจริงๆนะคะอยากขาวใสโทรมาเลย
ค่ะ
ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง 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 และ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง แปด แปด วันนี้ไม่แถม
อ่ะ
อ้าว
อ้าว
เอ้า
เอามาใหม่เนี่ย เอามาใหม่เนี่ย
ก็เอาเออเอามาตั้ง
เอาเอามา
อ้าว
แล้ว
ใหม่
มันหมดแล้วอ่ะเหลืออุ้ยเหลืออยู่สามสิบหลอดพอดีเลยค่ะน้องชะเอมน้อง
อ้าว
งั้นให้เลยค่ะ
แตง
นะให้เลยค่ะ
ไม่
เหรอ
แถม
ต้องพูด
คะ
ค่ะ
เยอะเลยค่ะ
อ่าวันนี้นะคะสามสิบหลอดสุดท้ายแล้วนะคะกับกลูต้าเซรั่ม
นี
ค่ะ
หลอด่นี้นะคะ
ค่ะ
หลอดนี้นี่เองนี่แหละที่ทำที่ทำให้คุณสวยเออแพงนะคะ
หลอดนี้ราคา แพงเหมือนกันนะ
เออ
ค่ะ
ตอนนี้ทำให้คุณสวยใส
อ่า
ค่ะ
ขาวใสหลอดนี้ขออนุญาตโอ้โหมีแค่สามสิบคุณผู้ชมรายการสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยนะ
หมดแล้วหมดเลยนะสามสิบ
อ่ะ
เพราะว่าเพราะว่าพรุ่งนี้มีสต็อกไว้
นะ อ่า
ค่ะ
แล้วก็หมดเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะไปพม่าแล้ว
ค่ะ นี
ไปเก็บ
่
อ๋อ
ตัว Miss Thailand World
อ๋
เออ
นะคะอาทิตย์หน้าไปพม่าแล้วไม่อยู่แล้วไง
อ โอเค เออ
จะไม่ไม่
วันนี้เลยแจกให้ผู้ชมหน่อยละกันเนาะ
รู้สึกว่ารายการนี้จะเป็นรายการสุดท้ายแล้วนะเพราะว่าเพราะว่าเดือนหน้าไปพม่าไอ
อ่าแน่น
จริงเหรอ
เดือนเนี่ยสิ้นเดือนไปพม่า
ๆเออเออ
อ๋อ
นะคะ ก็คือ
อันนี้แน่นๆแล้วกัน
ขอให้คุณผู้ชมที่อยากจะขาวใสสวยเนี่ยแบบเคล็ดลับฟิล์มนะ
ค่ะ
ถ้าไปซื้อกับฟิล์มเนี่ยฟิล์มขายเต็มนะคะแต่ซื้อที่นี่
อืม
ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง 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 และ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง แปด แปด เนี่ยราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ
แถมตัวนี้รวมเป็น ห้า ชิ้นโทรมาเลยค่ะ จัดส่งฟรีทั่วประเทศของมาถึงบ้านคุณปุ๊บ ห้า ชิ้นเช็คให้ครบว่าครบ
ค่ะ
ห้า ชิ้นไหม
แล้วค่อยจ่ายเงินเนาะ
แล้วค่อยจ่ายตังค์
ค่ะ
ถูกมาก
รับรองว่าครบแน่นอนนะคะ ศูนย์สอง
ค่ะ
สี่ ห้า สอง เก้า สอง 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 นะคะ จดให้ทัน
ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งเบอร์ค่ะ ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง แปด แปด อ่ะเน้นย้ำนิดนึงเพราะว่ามีผู้ชมทางบ้านบางคน
ว่า
กดยาวเลย
อ้าว
ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง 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 ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง แปดแปด
เอามี
ยาวเป็นเบอร์เดียวเลยใช่แล้วเขาบอกว่าโทรไม่ติดสักที
จริงเหรอ
เออ
อ้าว
แยกเบอร์นะคะ เบอร์แรก ศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง สอง สองจริงๆจริงๆเพราะ
ค่ะ เออมีนะบางทีอ่ะผู้ใหญ่ไงเขาไม่เห็นลูกน้ำอ่ะ
เพราะบาร์มันยาวเออ
อ่า
ลูกน้ำมันอยู่ที่
เขานึกว่าแกอยู่พม่าหรือเปล่า
ไม่ใช่เอาเอามา
คอมมาลูกคอมมาเออคอมมาลูกน้ำอ่ะ
เออ เออ เออ
แล้วก็อีกอันหนึ่งศูนย์ สอง สี่ ห้า สอง เก้า สอง แปด แปด มีสองเบอร์นะ
ค่ะ
แยก
อ่
คะ
กัน
า
แยกกันโทรมาเลยแล้วคุณได้เซ็ตพิเศษขาวใส เพราะผู้หญิงอย่าหยุดขาวเดี๋ยวกระเท
กระเทย
จะขาว
ยจะขาวกว่า
อ่า
กว่า อ่ะ
โอเค
ขอบคุณน้องฟิล์มมากๆสำหรับโปรโมชั่นที่ถูกแสนถูกค่ะ
นี่ให้ดู อุ้ย อ่า ให้ดู
นะคะ
ขาวมาก
สีผิวดูสิ ขาวใสด้วย White Secret นะคะ
เอออ่ะ ขอบคุณมากขอบคุณมากค่
ขอบคุณพี่
ขอบคุณค่
ะ
แต่ขอบคุณพี่เชม
ช่วงนี้พักเบรก
ะ
วันนี้พวกเราสาม
ก่อน
ยังไม่ลา
สาวเอาเหรอ
ยัง
พักเบรกก่อน
พักเบรกก่อน
พวกเราสามสาว
ดูแลหน้ากัน
แสนสวย
พักเบรกก่อนค่ะ
พักเบรกแป๊บนึงค่ะ
พี่ช่วยให้อภัย ยิ้มให้ไปนิดพี่อย่าไปคิดมากหนูแค่ฝากรอยยิ้มทักทายที่หนูทำไปหนูไม่ได้คิดอะไรไม่ได้ตั้งใจเข้าใจนะพี่ ที่หลุดคำว่า